1 Minute with หมอวิวค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าปลูกผมไปแล้ว ผมที่ย้ายออกมาเนี่ยจะแข็งทื่อหนาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้หมอมาส่องรากผมให้ดูกันนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูผมของหมอเลยนะคะ ผมค่อนข้างหนานิดนึงผมข้างหลังของหมอเองนะคะ จะเห็นว่าผมส่วนใหญ่จะเป็นผมก้อนหนาๆหมดเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่ผม1กอนะคะ จะมีผม2เส้นถึง3เส้นนะคะ การที่เราผม3เส้นมาปลูกบริเวณ hairline เลยเนี่ย มันจะดูไม่ธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา graft เนี่ยเข้ากล้องจุลทรรศน์เพื่อหั่นซอยให้ได้เป็นผมเส้นเดี่ยวเขาเรียกว่าผม one hair นะคะ มาปลูกบริเวณไรผมเพื่อให้ผมดูเป็นธรรมชาตินะคะ และนี่ก็คือเป็นหนึ่งเทคนิคในการปลูกผมแบบ NNN ค่ะ